อ่ะต่อไปเป็นการ เป่า แบบ long tone กับไล่สเกลนะเราก็ใช้เสียง B flat ของเราเนี่ยแหละ นะในการเป่า long tone ธรรมดา จากที่เราฝึก เป่าลมกับกระดาษมาแล้วนะ เราก็จะรู้สึกถึงความแตกต่าง อาจจะไม่มากนิดๆหน่อยๆนะแต่ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อย ที่ช่วยให้เรา เป่าดีขึ้นนะแล้วก็ใช้ใช้ลมได้อย่างถูกต้อง ทีนี้ ทีนี้ในการ ในการ เรียนออนไลน์เนี่ยมัน มันจะค่อนข้างมีปัญหาในการ สอนก็คือ บางทีมันอาจจะมีดีเลย์บ้างนะแต่เราก็จะแก้ปัญหาด้วยการให้เป่าทีละคน นะทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มจากคนแรกนะ อันนี้ครูจะเอาจากหน้าต่างที่ครูเห็นตอนนี้ก็จะเริ่มจากแบม นะ มีเต แล้วก็ อ๋อฟิลเริ่มจากฟิล เริ่มจากฟิลเต แล้วก็ แบมแล้วก็เจ้าแฝดสองคนนะ
ไม่เป็นไรพี่ ผมปิดไมค์ไว้
อ่ะ เดี๋ยวจะให้เป่าอย่างแรกจะให้เป่าเป็น long tone B flat ก่อน สักสี่จังหวะนะลอง warm ลม warm warm ลม warm ปากกันหน่อย อ่ะ อ้าว ฟิลพร้อมยัง อ่ะเปิดไมค์ด้วยครับเปิดไมค์ด้วย
ครูทำไมเป็นหนูอ่ะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ B flat ตัวโดแหละ
ครูครู
เอาเตรียม
ครูให้ทำอะไรนะ
เป่า B flat เป่า B flat สักสี่จังหวะ
มี
โดนั่นแหละ โดต่ำโดต่ำ
กี่จังหวะนะครูมันไม่ได้ยินเลยอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่ะ
ครูกี่จังหวะ
ฟิวฟิวปิดฟิวปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวเริ่มจากเตเดี๋ยวให้เตทำให้ดู อ่าเตเอาเป็น B flat นะตัวโดนั่นแหละ โดต่ำสักสี่จังหวะ อ้าวเตรียม สามสี่ นะเอาใหม่อ้าวเตรียมสามสี่ อ่าโอเคต่อไปเป็นไล่สเกลไล่สเกล นะตัวละ สองจังหวะก่อนนะเราจะเริ่มจากยาวไปก่อน ยาวแล้วก็ค่อยมาไล่เป็นตัวหนึ่งจังหวะ ไล่โดเรมีฟาซอลลาทีโดแล้วก็ซ้ำโดทีลาซอลฟามีเรโดแต่เอาเป็นสองจังหวะก่อนนะ ตัวละสองจังหวะ อ้าวเตรียมสามสี่ อ้าวทีนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยังยังไม่ครบสองจังหวะ เป่าเป็นตัวละสองจังหวะ นะ ตัวโด เลตัวละสองจังหวะอะไรนี้แต่ว่าโน้ต สองตัวหายใจครั้งหนึ่ง นะมันจะทำให้เราหายใจได้ ถูกต้อง แล้วก็โน้ตตัวต่อไปมันจะไม่สั้นลง อ่ะ เอาใหม่เตรียมลองดูนะลองดูอ่ะสามสี่ อ่าโอเคดีมากนะพยายามฝึกให้ ตัวโน้ตสองตัวเนี่ย หายใจหนึ่งครั้งนะโด เร มีฟา ซอลลา ทีโด นี้ นะสองตัวโน้ตหายใจหนึ่งครั้งอ่ะต่อไปเป็นตัวละหนึ่งจังหวะ ถ้าเป็นตัวละหนึ่งจังหวะอาจจะเป็น หายใจ สองตัวโน้ตหนึ่งครั้งก็ได้หรือสี่ตัวโน้ตหนึ่งครั้งก็ได้เพราะว่า โน้ตมันสั้นลงมันจะทำให้เราเป่าไม่เหนื่อย อ่ะต่อไปตัวละหนึ่งจังหวะ อ่ะเตพร้อมสามสี่ อ่าโอเค อ่าต่อไป อ่าฟิวเข้าใจหรือยัง ฟิวเปิดไมค์ด้วย
ค่ะ
ใจแล้วเนาะ
แป๊บนึง
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินค่ะ
อ่าโอเค ทีนี้เป่าเป็นลองโทนให้ดูหน่อยสักสี่จังหวะตัวโดนั่นแหละเป่ายาวๆสี่จังหวะ อ้าวสามสี่ อ่าโอเคต่อไปเป็นไล่ตัวโน้ตนะโดเรมีฟาซอลลาทีโดแต่ขอเป็นตัวละสองจังหวะก่อน ตัวละสองนะฟิล
ค่ะ
สองตัวโน้ตสองตัวโน้ตหายใจครั้งหนึ่งจะได้ไม่เหนื่อย อ่าสามสี่
ครูเพี้ยนเปล่าวะ
อ้าวไล่ลงไล่ลงไล่ลงด้วย อ่าต่อไปเปลี่ยนเป็นตัวละหนึ่งจังหวะ นะโดเรมีฟาโซลาทีโดโดทีลาซอนฟามีเรตัวละตัวละหนึ่งจังหวะ
มาแล้ว
ถ้าไม่ได้แล้วเขาจะทำอะไรอ่ะ
คนจากการคุยด้วยนั่นแหละมาเลย
พยายามหายใจให้ทันเว้นวรรคการหายใจให้ถูกนะ อ้าวเตรียมสามสี่ อ่าโอเค ต่อไปแบม อ่าฟิวปิดไมค์แบมเปิดไมค์
อย่าบ้า กูทำได้ไงวะไอ้เหี้ยโคตรบ้า กูชิบหายเรือตายขอน้ำเลย
อ้าวอ้าวฟิลฟิลไม่ต้องพูด
ฟิวฟิวห้ามพูดอ่ะ
อ่า อ่าต่อไปแบมนะน่าจะเห็นจากเตแล้วก็ ฟิลแล้วนะอ่าอย่างแรกกูจะให้เป่า long tone ก่อน นะเป่าเป็นตัว B flat ตัวโดนั่นแหละ สี่จังหวะ อ่ะพร้อมพร้อมแล้วเริ่มสามสี่
นี่ประเทศอะไรที่ไหน
อ่าขยับขยับออกจากโทรศัพท์อีกนิดนึงหรือไม่ก็ลองลองหาผ้าห่มหรืออะไรซับตรง ตรงที่เป็นลำโพงก็ได้
ไม่มี
เพราะว่าถ้า ถ้าเสียงมันดังเกินแล้วลำโพงมันจะตัด
เออนี่เดี๋ยวกูดู
ไมค์จะตัด
ดูได้หนึ่งพัน
อ่าเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่เอาเอา B flat ใหม่สี่จังหวะ อ่าสามสี่ อืมก็ยังดังอยู่อ่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะ อ่าต่อไป ต่อไปเป็น ไล่สเกล นะตัวละสองจังหวะ อ้าวกล้องไม่เปิด แบบกล้องไม่เปิดไม่เห็น อ่าโอเค อ่าพร้อมตัวละสองจังหวะนะไล่สเกล อ่าพร้อมสามสี่ อ่าโอเค อันนี้อันนี้จะมันจะเป็นปัญหาทางไมค์ของโทรศัพท์นะ ถ้าเสียงดังมากเกินไปลำโพงจะ ตัดการได้ยิน
กางเกงในมาได้
อ่าต่อไป ต่อไปเป็น หนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะนะแบม หนึ่งจังหวะ อ่าพร้อมสามสี่ อ่าโอเคโอเคอ่าแฟด เอาเป็น เอาอ้ำมาก่อน
ครับ
อ้าว เป่าตัวโดนะเป่าลองโทนสี่จังหวะ อ่าพร้อมสามสี่ อ่าครบสี่เอาให้ครบสี่ หายใจเข้าก่อนเวลาสามสี่แล้วก็ แล้วก็หายใจเข้า จะได้เป่ายาวๆเอาเอาใหม่พร้อมสามสี่ อ่าโอเคอ่าต่อไปเป็นไล่สเกล ตัวละสองจังหวะ สองตัวโน้ตหายใจครั้งหนึ่งนะ อ่าโอเคอ่าพร้อมเริ่มสามสี่ อ่าโอเคต่อไปเป็นตัวละหนึ่งจังหวะ นะอ่า อ่าพร้อมสามสี่ อ่าโอเคต่อไปอัน
อัน
อ้าว ตัวโดตัวโด นะ สี่จังหวะวอร์มไป อ่าพร้อมสามสี่ อ่า โอเค ต่อไปไล่สเกลคนละสองจังหวะ อ่าพร้อมสาม สี่ อ่าโอเคต่อไปตัวละหนึ่งจังหวะตัวละหนึ่งจังหวะ
ไอ้อันไม่ได้เป่า
อ่าพร้อม
เพลงยังดีอยู่
อ่าโอเค เรียบร้อย นะ ครบทุกคนแล้ว นะประมาณนี้การไล่
ลองลองเป่าพร้อมกันไหวไหม
ฮะ
ลองลองเป่าพร้อมกันจะไหวไหม
อ่าลองดูซิลองดูซิลองดูซิ เป่าพร้อมกันเอาเป็น เอาเป็น ลองโทนก่อนลองดูซิว่าจะพร้อมกันไหม ขอเอาสักสี่จังหวะก่อน
คือโดของเรา
ตัวโดตัวโดตัวโดของแต่ละคน อ่าทุกคนเตรียม เปิดไมค์ด้วยเปิดไมค์ด้วย
ฟิวแบม
เปิดทุกคนเลย เปิดไมค์ด้วยเปิดทุกคนเลย ฟิลกับแบม อ้าวโอเคพร้อมเตรียม อ้าวสาม สี่ สุดยอดตก
สุดยอดมาก ทีทีขออีกทีขออีกทีลองโทนอีกที
เอาใหม่เอาใหม่อ่าพร้อมพร้อมเอาทุกคนฟังทุกคนฟัง อ่ะเตรียมพร้อมเป่าลองโทน เป่ายาวๆเลยนะเป่ายาวๆเลยไม่กำหนดจังหวะแล้วตอนนี้ อ่ะโอเคพร้อมกัน สามสี่
โอเค ยอดไปเลย
โอเค โอ เค ผ่านผ่าน
สุดยอด
Bass in your face.